อยากกิน สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินมื้อนี้เปรี้ยวได้ข้าวกับน้ำพริกพี่น้องน้ำพริก น้ำพริกอ่าผงใส่บีบักนาวจ้ะแล้วก็หมูทอดแล้วก็ผักลวกผักมีหลายอย่างพี่น้องนี่ผักกุ้มนางเอกพี่น้องผักกุ้มกับดอกแค ได้เข้ามาจานหนึ่ง ขยำเลย ขอยัดใส่มือจ้ะเปรี้ยวล้างมาแล้วล่ะ ผักกุม ดอกแค อืม อืม พี่น้องกำลังแสบ ยำถึกเห็นยังกวบบ่เนี่ย ยอดมะลุม เป็นยาระบายดีแท้เด้อแต่เนี่ย มื้อนี้อยากกินข้าว อยากกินมื้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เมื่อคืนอยากกิน เมนูอยู่ แต่เมื่อคืนนี้ได้เป็นปลาปลาคอ ปลาช่อนทอด เป็นอยากอีกแล้วแม่จ้ะ ก็เริ่ม ก็เลยจัดอีก ขาหมูคำใหญ่ปวดพี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะ ฝูงบินตามหลายหลาย ฮ้อนก็ฮ้อนนะพี่น้อง แสงก็บ่ได้ยามมื้อเว้นน่ะ มันฟื้นแซ่บหลาย แซ่บดอกแค ผักบุ้งแซ่บแซ่บพี่น้อง ผัดขา ฮ้อน เข้าเบิดหรอ เข้าเต็มจาน เมื่อหน้าสิไปหาดอกแค่ปลา ดอกแค่น้าน่ะพี่น้อง อยากอยู่ เมื่อวานไปรับอัน รับ อนุบาลไอ้ยังก็ปริญญาเด็กอนุบาลนะ ของหลาน ว่าสิไปเก็บอยู่ได้เห็นต้นไหม หันไปอีกแค่นึงเขาเก็บหมดแล้ว ปริญญาเด็กน้อยบ่ เด็กอนุบาลแต่กี้บ่มีเด็กน้อยรุ่นเขา อืมเบิด เก่งเติบเลย คือว่าน้ำมาล้างมือมาแช่มือ พ่อกินพี่น้อง ข้างบ้านเพิ่นสิเปิดเพลง เพิ่นสิมีงาน ช่วงนี้เปียกก็สิยากยากแน่เด้อจ้ะ ไปธุระ หลายอย่างครับ อืม จ้าอิ่มแล้วจ้ะกินบ่เบิดดอกหมูทอดจ้ะเหลือผักกับน้ำพริกแต่ว่าข้าวนี่เกลี้ยงตับเลยกินเบิด มื้อนี้คันเปรี้ยวกินมื้อบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้ค่ะคันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นนำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ